หาอยู่หากินซีดเบ็ด
อืม กูก็เบิ่งคือกันอยู่คือบ่รู้จัก
เออ
มันถนัดคนละแนว
เออ ตัวญี่ปุ่นตัวใหญ่แห่งวางสันเนาะ ว่าปัดมอมอไว้มึง เบิ่งเบิ่งบ้านสิมันบ่ มันมันได้เป็นยัง เซียนสั่งมาโดยตรงเลยนี่พี่น้อง ทั้งเซียนมาโดยตรง
ทางเที่ยนมันแต่อากาศ อากาศอำนวย
ทั้งเซียนมามาซีดเป็ดโดยเฉพาะ ได้แล้วสองนางละเด้บางหันลึกบ้านในไทย สู้เบิง
สองตัว
เออ มันแล้วสองตัวละเด้
โอ้มันไปไกลดีเยอะนะ ดึกเทียนหนึ่งสุดฝาเลย
ถ้ารุ่นซีดเบ็ดถ้ารุ่นลูกไส้
เออ
ไส้หลาซีดเบ็ด
อ๋อเอาเอามาขวดหนึ่ง อืมเอามาขวดหนึ่งกินเรากินสองคนอืม เออให้เขากินเบียร์ให้เขากินไป
มันมีปลากินเลยนี่
เดี๋ยวผมกินเป็นเพื่อน
ตัวละโลสองโลอยู่
อ่า
อันเม็ดอันมองหันมันจะถืออยู่ว่อง
เออใช่นั่นแหละตามนั้น
ว่องโตเส้นน่ะนะ
เออเดี๋ยวพอละ
ปลายังบ่
ปลากิน
ปลากิน
โอ้
ตัวใหญ่
มันตัวไง
เออ ครับครับ
มีหลายตัวอยู่สิบพุ่นละ พี่ใจเอากินไปสองสามตัวที่
ปีนี้สิตัวใหญ่ที่คันว่านี้
นี่มีเหรอ
มิดเลยวะดิ
มิดอิงติ้ง ไปหาแหมาบานเฮา
น้ำลึกไปนั่งเลยดิ
เลิกกันแล้ว
เลิกกันแล้ว
สามเมตรเนาะ
รวมหัวยืนมือมันดิ
สามเมตร
แต่ว่าหังบ่เคยสูบจักเทีย
ได้สอง สูบแต่ปีไก่สูบอันนั้น ท้อง
บ่เคยสูบเอาปลาเนะ
อ้าวคือประมาณเนาะบัดเนาะ
มันบ่กินหรอผิวน้ำหรอ
อืมเอาเปลี่ยนเงีย
เปลี่ยนแง่กัน
เปลี่ยนเงียใต้น้ำ
เออเปลี่ยนมึงดู เปลี่ยนมึงทำว่าได้กับไปท้านั่นมันจังสิเล่าใจ
เงียเปลี่ยนเปลี่ยนเงีย
น้ำมันคุณ ต้องล่อครับ
ติ สิทธิ์นี่ห่วยมันแหงอันนั้นเลยเนาะสิทธิ์นี่ห่วยมันแหง
อืม ต้องหี
<laughs> ต้องแห่ต้องมองสิ
ต้องใช้อาวุธหนักนะ
เออ อาวุธเบานี่บ่เป็นท่าแม่นบ่
ต้องเป็นท่า กินก็เป็นนะสู้นะสู้กล้องนะ
เนาะ เห็นแต่มันจับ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 อยู่
ปลาหลายอยู่ครับ
ปกติเขาซิดจักโมง
กระซิบเลยซ้ำนี่นะ
ได้เบิดมือจังซี่บ่
เบิดมือ แล้วต้องได้ล่อแบบนี้
สิ
มันกินยาก
เออ
โอเค
เอา ปาด
นี่นะครับโอ้ยอุยหุยอยู่เนาะ
ตานี่แม่ตา
เออ
ครับ
นี่แม่
คืออยู่ตัวนี้
มัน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 
แต้มดีอยู่
อ่ะ
ครับ
เหลียงอุยหุยนะ
เออน่าว่า
ตัวมันมันมันแห้งสีตัวใหญ่ตัวมันหลุดนั่น
เอามาหามาใส่
ง่ายก็นี่ครับตัวนั้น
ในก็นี่
ใส่ละถุงปุ๋ย
ครับโล่เลยล่ะ
กูฟังเสียงมันวะ
เอามายังเอาขึ้นโคกวันนี้
เอาผมเป็นยังครับ
ไปไป
มันนั่นใส่กระใส่กระสอบมันยังหัวใจเย็นมันอยู่แห้งได้จังเข้าใจ
สันดอกตีโอ้ยหัก กลัว เสียกันไม่เองจริงๆกูจะมาหาซื้อเสียใจมันดู
แล้วก็ใส่เสื้อเดี๋ยวนี้มันนะเด้
กล้องเท่าไหร่ก็
หาพันเลย
ผมซื้อตะกี้โอ้มันเปลี่ยนเพื่อนหรอครับ เดี๋ยวนี้มันก็เหลือมือสองว่ามือเออเออเดี๋ยวครับ
ตี
อัน
สองสามพัน
โอ้
นี้แต้มที่สี่แต้มที่สี่
เออ
เอาไปเลย
อ่ะ ใส่ละ
โอ้
อืม
ใส่ละเซียน
ใจเย็น
นี่ละเซียน
โอ้
ถ้าอยู่เสียอันเซียนนี่ก็ตัวใหญ่บ่แห้งแล้วนี่
มันปลาทะเลเนี่ย บ่เป็นปลาน้ำจืดเนี่ย
อยู่เสีย แล้วอยู่เสียก็
เออเอาเปิดด้วยละหามให้แม่เบิ่งด้วย
ได้ก่อน
เปิดเปิดเปิดกล้องนี่
เปิดกล้องแม่ไม่เปิดหน้าเด้
เออ
เออเปิดอันนี้เปิดนี่
เป็นปลาบ่
เออ
เอาก็ปลากระไรไปเลย
เอ้ยคือหมานใช่ปะ
สี่แต้มเหรอสี่แต้มเหรอ
พูดน่ะป้าด
คุณ
ป้าด
จ้าตัวนี้
ตัวใหญ่ตัวละ
นี่ดิครับ
เออ
เอออยู่
เอาซ่องอีหยังก่อนเลยนะ
ต้องนักตกปลาครับ
โทษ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 สมซื้อสมซาสมลือคุณน่ะ
อืม
ปาติโทแต่สิ
น้ำน้ำเขามาแต่อากาศบนนี้นี่
แต่สุดมันกับว่าแห้งแล้วกูละว่ามันสุดจังใดก็ได้เนาะ
บ่แดน มันเป็นชุดของเพิ่นเครื่องแบบของเพิ่นเนาะ
เออ
ไปไปไปลุยต่อเด้อ
แต่ตำแต่ตำรวจก็ยังมีแต่ตำรวจต่อชดเนาะ
เออรู้ใส่ล่ะ โอ้วางสันบ่ เอาไปลง เออ สันดอกตีสันพ่อกูว่าอยู่
เอาซีดอีกบานนี่
กลัวแล้วกูเลือกมายัง
เรื่องอะไร
กูเลือกเอากาแฟเข้ายัง
บ่อยู่ที่รถมาเลย
บ่ถือมานำ โทษโทษโทษ
ตาเข้ามาทางหนังหรอตาเข้า
บ่บ่แม่นจะไปตีถุงเพิ่นเด้อ
โอ้ยอย่าไปเฮ็ดของเจ้าเด้อ
เอ้ยไปด้วยลาพาเปียเพิ่น
ต้องหาเด้อ
ตาเข้าตัวนั้นสิ
ไปกินน้ำเฮียนกำนันได้กว่า
ได้ อย่างนั้นนี่
มันเขาจะเลือกตั้งไหม
เว้ากันบ่แล้วบ่ช่วยอีก
มันไม่เรียกเจ้าดิว่า
พี่เอาลงไปน้ำให้ ไว้ปลานะ
พุ่นตัวนึงบ้านหุ่นหุ่น
เนี่ย
ปลานั่นแหละเว้ย
คนแล้ว
ปลาคอเด้ว่าปลาคอก็มันต้องเป็นปลาลายเนื้อที่มันถ่วนนั่นแหละ
อืม
ดี
เออ
มันสอบสอบแม่งปอ
เอา เอาไปใส่น้ำไหมติปลาไหม ใส่น้ำไว้
เอาป่า
เออ ได้ โอ้สันดอกตีกูละว่ามัน สิใส่ชุดใดก็ได้มันต้องใส่ชุดแบบนี้แม่นบ่
เออต้องชุดนี้ชุดของเขา
เกี่ยวกันเนาะ
เออ มันมาจังสี่กับมันก็เฮ็ดจังสี่ตัว
มันถ้าได้กินซื่อๆมันก็บ่อนตามนั่นแหละ
อืม
ออกไปแล้วมากสุดที่
อืม
มีตัวใหญ่
โอ้ลูกมันบอก
เอาแต่ท่านนั้นก็เอารด <laughs> ได้เท่า
ได้อีกหนึ่งแต้ม
อีกได้แล้วได้แล้ว
เลี้ยงอุยหุย
เสียงอุยหุย
<laughs>
เปิดกล้องหรือว่าอะไร
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เออ
มันแต่ว่าอัน หน้าออบตกป่านี่ไหมเสี้ยนออบนี่ไหม พ่วนน่ะพ่วนน่ะบื้อสุดยอดอ่ะใส่ถุงเลยลูก
เอาใส่ถุง
เออ ใส่ถุงเลย
โอ้ยรถไฟไปไหนนะ
เออ
แต่ว่า
เก่งเนาะ
ว่าไปลงมาน้ำจังเม็ด
เนาะ
บ่ได้งมให้มันเรียบดำนำ
เออเอาเลยเอาเลยเอาเลย มักไผมักมันมันไผมันมัน อู้
เอ้า
พูดน่ะพูดน่ะอู้ยมันมันมัน
เห็นบ่แม่นของกูบ่ปัน
เออแม่นคนมึง
<laughs> ไม่ได้ไปไกล
พูดไปไกล
เออ สุดยอดเลย
อ๋อใช่มีป่าเนาะ
เออ
คิดว่าสิบ่มีป่าเนาะป่าโล่งๆ
สาบ่มีหยังติ มีป่าเสย
มีป่าเสือ
เออ
ออกไปเจอละฟ้าฟ้ายุ่ง
เออเอา แล้ว
อันนี้เปลี่ยนเหยื่อมาแล้วนี่อันนี้
เออ
เออ
เปลี่ยนเหยื่อเปลี่ยนเหยื่อแล้วมันมาครับนี่
เปลี่ยนแล้วครับเอา
เออ
เหยื่อแบบใดครับนี่อันนี้เขาเอิ้น
กล้องกูคือไปทำงานปะเนี่ย วันกล้องกูตายแล้ววะ
ไม่มีจริงๆเหยื่อเนี่ยเหยื่อจมมันวะครับ
หามันนี่
เอาได้นี่ตัวที่เท่าไรแล้วนี่
โอ้ยห้าหกแล้วครับ
นับลงเหรอ
เออ โอ้มันมันมันเลย
เอากล้องคือบ่อยความร่วมมือคือจังไงเว้ยห่างเว้ย พี่จะมาไปดูโอ้โห
เออ
เออ
เอาเหยื่อจมมันนี่เลี้ยงอุ้ยหุยครับ
เนี่ยจม เสียงอุ้ยหุย
เออ พูดนะ
กระดีไก่ชนครับ
เออ
อ่า
โอ้ยมัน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 พูดน่ะอู้ยบักเอฟเลย
อืม
พูดน่ะ
ให้ก็ไปไม้อื่นอยู่หรอก
อ๋อ บ่แม่นป่าตลาดได้ดิป่าสาเนาะ
อืม
ภาษา เออ หาอยู่หากิน
ไม่ภาษากันฝีมือบ่ดีไม่สิได้กินเพิ่น
แล้วแหละ
เออ
เออ
ต้องได้เรื่องนึง
เออ ของแท้ได้ดิพี่น้อง ของแท้ของแท้
ของแท้แน่นอนว่าอยู่มันก็มันปิดแล้วแต่ว่ามันก็เป็นเบาๆเด้อ
เออ
อ่า
เออมันมันตัวใหญ่บ่ใหญ่
เออ